คำคำนี้จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ คำคำนี้เป็นความลับที่อยู่ในหนังสือชีพมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว และยังเป็นความลับที่อยู่ในหนังสือ The Secret ความลับนี้คนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน พูดง่ายๆ คนรวยเขารู้ดีนะคะ นั่นก็คือคำว่าขอบคุณ ขอบคุณเปรียบเสมือนคุณได้รับแล้วเป็นแล้วมีแล้ว ขอบคุณคุณสามารถใช้คำนี้ได้กับทุกๆสิ่ง ไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินเท่านั้นนะคะ ปัญหาทุกปัญหาที่เข้ามา ถ้าคุณสามารถขอบคุณปัญหานี้ เพื่อให้คุณก้าวผ่านไป เพื่อให้คุณมีประสบการณ์ใหม่ เพื่อให้คุณเจอเจอสิ่งดีๆ นั่นเท่ากับว่าคุณไปเหนือปัญหานั้น แน่นอนค่ะ คุณจะเจอโอกาสหนทางที่ดีกว่า หรือไม่เช่นนั้นคุณก็จะเก่งขึ้น เติบโตขึ้น ทุกครั้งนะคะ ที่มีปัญหาเข้ามาสิ่งที่ไม่ดีหรือดีเข้ามาในชีวิตนะคะ ให้รู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่คุณได้รับ ถ้าเป็นสิ่งดีๆ แล้วคุณขอบคุณ สิ่งนั้นก็จะขยาย สิ่งนั้นก็จะมีเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเป็นสิ่งแย่ๆที่คุณได้รับ คุณขอบคุณแล้วเรียนรู้ที่จะเติบโตไป คุณจะสามารถเติบโตและพัฒนาเป็นคนที่เก่งกว่าดีกว่า